สวัสดีครับ STEEL Review Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอัปเดต iOS สิบหกจุดหนึ่ง Developer Beta ที่ สอง สำหรับนักทดสอบนะครับผม ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ จะมีการแสดงสัดส่วนแบตเตอรี่ที่ลดลงไปได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ และแอปพลิเคชันธนาคารนั้นจะยังเข้าใช้งานได้เป็นปกติอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับผมไปรับชมกันเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนเป็นนักพัฒนาทดสอบระบบ iOS นะครับผมตอนนี้ก็สามารถเข้าไปทำการอัปเดตได้แล้วนะครับผมเมื่อเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผมให้มาสังเกตที่คำว่ารายการอัปเดตซอฟต์แวร์พร้อมให้อัปเดตนะครับก็แตะเข้าไปนะครับแตะเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเจอแบบนี้นะครับผม iOS สิบหกจุดหนึ่ง Public Beta ที่ สอง นะครับขนาดไฟล์รอบนี้นะครับอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด เมกะไบต์นะครับก็ไปแตะที่คำว่าดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับใส่รหัสพิน หก หลักของเราลงไปนะครับผมขออนุญาตอัปเดตผ่านทาง Wi-Fi นะครับไม่ใช้ cellular และอย่าลืมนะครับผมก่อนที่จะทำการอัปเดตนะครับผมให้ทำการ backup ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเพื่อเหตุฉุกเฉินเราจะได้กู้คืนข้อมูลได้นะครับผมระหว่างนี้นะครับเราก็รอระบบทำการดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวเรามาแตะติดตั้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับให้แตะไปที่คำว่าติดตั้งตอนนี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับอ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมสิ่งแรกที่สังเกตได้นะครับ นั่นคือหลอดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้ก็แสดงสัดส่วนของการลดลงมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลอดแบตเตอรี่เนี่ยก็มีการแสดงสัดส่วนออกมาให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ที่มาใน iOS สิบหกจุดหนึ่ง Developer Beta ที่ สอง นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเข้าใช้งานส่วนอื่นๆดูบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองสไลด์ดูนะครับผมดูที่กล้องกันหน่อยโอเคนะครับอ่ายังปกตินะครับผมกล้องนะ เดี๋ยวไปที่แอปธนาคารกันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่แอปเป่าตังกันดูนะปึ๊บโอเค แอปเป่าตังยอดนิยมตอนนี้ยังเข้าได้นะครับ A พัทเข้าได้นะครับกรุงไทยเน็กอ่าเข้าได้นะครับ เอส ซี บี Easy เข้าได้นะ True Money อ่าเข้าได้ครับ และสุดท้ายครับ ที ที บี Touch โอเค ที ที บี Touch เข้าได้นะครับ โอเคนะครับผมแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆนะครับผมก็เข้าใช้งานได้เป็นปกตินะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันสิบหกจุดหนึ่ง ตัว beta นะครับผมผมได้ทำคลิปรีวิววิธีการลงทะเบียนไว้ให้แล้วนะครับผมเพื่อร่วมเป็นนักทดสอบนักพัฒนากับทาง Apple นั่นเองนะครับยังไงก็ลองกดไปดูที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้นะครับผมวิธีการสมัครเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผมแต่ก่อนจะทำการติดตั้งตัว beta นะครับผมอย่าลืมนะครับทำการ backup ข้อมูลโทรศัพท์มือถือของเราไว้ก่อนนะครับเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เราจะได้ทำการดึงข้อมูลกลับมาได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ